สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ สเปนได้คู่ชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปเจอกันกับทีมชาติอังกฤษที่เบอร์ลินครับ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าดูชมอย่างมากนะครับ สเปนเนี่ยเราเห็นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์พูดถึงกันเยอะมากถึงจุดดีจุดเด่น เรื่องของผลงานเรื่องของฟอร์ม เรื่องของรูปแบบการเล่นค่อนข้างที่จะชัดเจน ส่วนอังกฤษเนี่ยนะครับ เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ในฐานะเต็งหนึ่ง เล่นไปเกมแรกเกมสอง หลายคนบอกว่าเต็งกี่โมงนะครับ ฟอร์มแบบนี้เหรอ แต่ไปไปมามาอังกฤษถูลู่ถูกังลากมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครับ นัดล่าสุดผ่านเนเธอร์แลนด์มา สอง ประตูต่อหนึ่ง ประตูชัยมาช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากโอลี่วัตกิน ถามว่าสเปนกับอังกฤษเทียบกันใครก็มองว่าสเปนเหนือกว่า แต่ในฐานะกองเชียร์สเปนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าอังกฤษชุดนี้เนี่ยก็มีอะไรที่สเปนต้องหวั่นเกรงเช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่ามองแล้วเป็นขนมหวานจะเคี้ยวสบายๆ ข้อแรกครับผมมองว่าอังกฤษชุดนี้นะ จุดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสภาพร่างกายความฟิตครับ แข็งแกร่งมาก ฟิตมากครับ เห็นได้ชัดนะครับ เกมกับสาธารณรัฐเช็ก เกมกับสวิต เล่นลาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่ละเกมไม่มียุบไม่มีแผ่วให้เห็นครับ ไม่มีหมดให้เห็น แข็งแกร่งมากครับ ตรงนี้ครับ เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนไม่ได้พูดถึง แต่นี่คือข้อที่ดีมากๆของอังกฤษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในนัดชิงอังกฤษยืนระยะได้ยาวๆแน่นอน จะเล่นเกมสั้นเกมยาวอังกฤษพร้อมครับ ยิ่งยาวอังกฤษยิ่งยิ่งชอบ ผมเชื่ออย่างนั้น ต่อมาก็คือหลายคนแซวบอกอังกฤษคอนเซปต์ไหนเนี่ยเล่นสไตล์ไหนรูปแบบไหน เอาตรงๆก็ระบุได้อย่างยากเย็นเหมือนกันครับว่าอังกฤษสไตล์ไหนแบบไหน เอาเป็นว่าไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนครับ พวกเขาปรับพวกเขาเคลื่อนเกมไปตามสถานการณ์ ตามคอนเซปต์หรือวิธีการของคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าเป็นจอมยุทธที่ไร้กระบวนท่า ซึ่งบางครั้งมันน่ากลัวครับ บอลที่ไม่รู้ว่าเล่นแบบไหน หน้าไหนเนี่ยน่ากลัว กุนซือฝั่งตรงข้ามไม่รู้จะจัดทัพอย่างไร แล้วก็สามนะครับ พวกเขามีนักเตะระดับโลกในตำแหน่งตัวรุกเต็มไปหมดครับ ฟิลโฟเดนนะครับ แฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮม แม้กระทั่งตัวสำรองอย่างโคพาเมอร์ หรือ โอลิวัตกินสดๆร้อนๆนะครับที่พิฆาตเนเธอร์แลนด์หรือไอแวนโทนี่พวกนี้ครับถึงแม้ว่าเกมจะไม่ดีเกมจะเป็นรองครองบอลได้น้อยกว่าแต่จังหวะเพียงแค่ play สอง play ช็อตสองช็อตเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยครับจูดทำให้เห็นมาแล้วเคนทำให้เห็นมาแล้ววัตกินทำให้เห็นมาแล้วบูกาโยซาก้าอีกคนไงครับทำให้เห็นมาแล้วครับบางครั้งเกมไม่ต้องมีอะไรครับลากตัดมายิงเปรี้ยงเข้าไปเลยนี่คือความพิเศษของตัวรุกทีมชาติอังกฤษที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาก็คือตัวแกเรต เซาเกตหลายคนบอกว่านี่คือกุนซือที่ทำบอลได้น่าเบื่อแต่ดูครับผลงานแต่ละครั้งในรายการเมเจอร์ทั้งฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรไม่รอบรองก็รอบชิงครับและหนนี้มารอบชิงอีกครั้งหนึ่ง แกเรต เซาเกตเนี่ยอาจจะมีรูปแบบการเล่นที่น่าเบื่อไม่ entertain ดูเหมือนว่าไม่มีลูกเล่นแพรวๆอะไรแต่ทัวร์นาเมนต์นี้สังเกตครับมือทองหยิบจับใครลงไปได้ปรากฏได้ผลเปลี่ยนเกมได้เลย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงมือขึ้นของเซาเกตเหมือนกันสเปนก็ต้องระวังและสุดท้ายถ้าหากว่ามันลากกันไปถึง ช่วงยิงจุดโทษอังกฤษชุดนี้น่ากลัวมากครับ นอกจากจอร์แดนพิกฟอร์ดที่มีขวดน้ำที่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครจะไปทางไหนแล้วเนี่ยตัวยิงจุดโทษอังกฤษดีทุกตัวเลยครับ ถึงตรงนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าอังกฤษน่ากลัวสุดๆเลยนะครับนี่คือ สี่ห้า ข้อที่สเปนต้องระมัดระวังอังกฤษคู่ชิงชนะเลิศศึกยูโรหนนี้ครับ